สวัสดีครับ ตาสุขคีรีนะครับ เล่าเรื่องจากภาพวันนี้นะครับ ก็พามาพบกับลูกนกนะครับ ลูกนกที่ท่านเห็นนี้ เป็น นกตบยุง ก็มาพบลูกนกตัวนี้อยู่ที่บริเวณทางเดินนะครับ ซึ่งยังบินไม่เก่ง พอผมเดินเข้าไปก็บินนะครับ บินเข้าไปในโรงเรียน ผมก็ตามถ่ายอยู่หลายจุดนะครับ จนมาถึงจุดสุดท้ายนี่ก็ถ่ายได้นะครับ เป็นนกที่
ชอบบินโฉบจับแมลงกินนะครับ
ก็เป็นลูกนกนี่ก็บินเข้ามาในสนามนะครับ ก็จับภาพได้เพียงเท่านี้ ปล่อยให้เขาอยู่ไปตามธรรมชาตินะครับ เราไปยุ่งกับเขามากก็ไม่ดี ได้มีโอกาสเห็นอย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับ ว่าปัจจุบันป่าก็เหลือน้อย แต่ก็ลูกนกก็กลัวแมวนะครับ เพราะว่ามีแมวมีสุนัขอยู่ ที่โรงเรียนก็ยังพอมีป่านะครับ มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง จึงเห็นว่าจะมีนก หลายชนิดนะครับที่ พบในบริเวณโรงเรียนที่ผมอาศัยอยู่ ผมก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายรูปนกนะครับ เพราะว่ารูปนกทั้งหมดนี่ก็ส่วนใหญ่จะถ่ายจากในโรงเรียนนะครับ